ครับสวัสดี เอฟ ซี คอฟุตบอลทุกทุกท่านมาเจอกันอีกเช่นเคยกับเบนซ์นาทีบาปนะครับผมโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้บอกได้เลยว่ามีความน่าสนใจกันแบบคลับคลั่งมีความสนใจกันทีเดียวเลยครับสายบอลญี่ปุ่นก็ไม่ควรพลาดนะวันนี้เป็นบอลญี่ปุ่นครับรวมไปถึงนัดกระชับมิตรวันนี้โอ้โหระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลีดยูไนเต็ดนะผมสายนักลงทุนไม่ควรพลาดเลยรวมไปถึงสายบอลไลฟ์บอลสดสายสูงแรกเบนซ์นาทีบาปไม่อยากให้พี่ๆพลาดเลยส่วนพี่ๆคนไหนนะผมที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆตอนนี้ไม่ต้องไปที่ไหนไกลมาที่นี่ได้เลยรับรองความหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอนนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยใหญ่ที่สุดในประเทศไทยการันตีด้วยสมาชิกตอนนี้ หนึ่งหมื่น กว่าท่านครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรารับรองความหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอนนะผมทางเข้าครอบครัวนะผมหน้าช่อง TikTok ใต้โปรไฟล์มีทางเข้าอยู่นะผมหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง ส่วนทางเพจ Facebook ช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปเบนซ์นาทีบาปจับปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับช่องทางการเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปทั้งสามช่องทางเหมือนเช่นเคยนะผมเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับผมหนึ่งคู่ชูชื่นวันนี้ลุยกันที่รายการคอนคาเคฟโกลด์ คัพรอบรองชนะเลิศระหว่างสหรัฐอเมริกาพบกับปานามานะครับนัดล่าสุดนะผมสหรัฐอเมริกาทำได้แค่เสมอกับแคนาดามาสองประตูต่อสองและก็ดวลจุดโทษผ่านเข้ารอบมาได้นะแบบบุดหวิดเลยนะผม ยู เอส เอ แนวรุกชุดนี้ถือว่าพวกเขาแนวรุกเป็นการที่เชื่อใจได้เอามากๆเลยครับผมแต่ว่าแนวรับมีปัญหาแบบว่าสุดๆเลยเป็นการเสียประตูแบบว่าเยอะมากสำหรับแนวรับนะผมส่วนทีมเยือนอย่างปานามานะผมเป็นการชนะสามเสมอหนึ่งถือว่าฟอร์มตอนนี้อยู่ในฟอร์มที่กำลังดูดีดูมั่นใจแบบสุดๆกองหน้าฟอร์มกำลังเข้าฝักเข้าฝากันเลยทีเดียวยิงอย่างน้อยสองประตูแบบว่ามาเรื่อยๆเลยนะครับกับเรทกำแพงที่เปิดมาให้ ยู เอส เอ วันนี้ยิงปังลูกถึงจะเสมอตัวคู่นี้เบนซ์นาทีบาปให้เลือกเชียร์ที่ปานามาไม่แพ้ในเก้าสิบนาทีนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ